ธรรมะก่อนนอน ฟังผ่อนคลาย ความทุกข์ไม่ใช่ผู้บุกรุก แต่มันคือแขกที่มาเยี่ยมแล้วจะกลับไป อย่าไปยึดแขกไว้เป็นเจ้าบ้าน ถ้าแบกอดีตไว้บ่าจะหนัก ถ้าแบกอนาคตไว้ใจจะกังวล วางทั้งสองลงแล้วอยู่กับปัจจุบันเบาที่สุด ปัญหาที่แก้ได้ไม่ต้องกังวล ปัญหาที่แก้ไม่ได้ กังวลไปก็ไม่ช่วยอะไร วางใจเป็นกลางดีกว่า ความโกรธเหมือนยาพิษที่เราดื่มเอง แต่หวังจะให้คนอื่นตาย ซึ่งเป็นไปไม่ได้ ไม่มีใครทำร้ายเราได้เจ็บปวดเท่ากับความคิดของเราที่ปรุงแต่งทำร้ายตัวเอง โลกไม่ได้วุ่นวาย ใจเราต่างหากที่วุ่นวาย โลกเขาหมุนของเขาไปตามธรรมดา การให้อภัยไม่ใช่การทำเพื่อคนอื่น แต่คือการถอดเสี้ยนหนามออกจากใจเราเอง สิ่งที่คนอื่นพูดเป็นแค่ลมปาก ผ่านหูแล้วก็ดับไป อย่าเก็บลมมาใส่ถุงให้หนักใจ คาดหวังน้อย ผิดหวังน้อย ไม่คาดหวังเลย ทุกอย่างคือกำไร ความสุขไม่ได้อยู่ที่การมี แต่อยู่ที่การพอในสิ่งที่มี ทุกสิ่งเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไป ไม่มีอะไรที่เป็นอมตะ แม้แต่ความเจ็บปวดนี้ ร่างกายนี้เรายืมธรรมชาติมาใช้ ถึงเวลาก็ต้องคืน อย่าหวงแหนเกินความจำเป็น ลมหายใจเข้าแล้วไม่ออกก็ตาย ออกแล้วไม่เข้าก็ตาย ชีวิตแขวนอยู่บนเส้นด้ายบางๆ วันนี้อาจเป็นวันสุดท้ายของเราก็ได้ จงทำดีและพูดดีต่อกันไว้เสมอ ทรัพย์สินเงินทองเป็นของนอกกาย ตายไปเอาไปไม่ได้ เอาไปได้แต่บุญกับบาป แก้วที่แตกไปแล้วร้องไห้ให้ตายมันก็ไม่กลับมาดีเหมือนเดิม จงยอมรับความจริง สรรเสริญและนินทาเป็นของคู่โลก เหมือนแดดกับฝน เราห้ามไม่ได้ แต่หลบได้ ความแก่ ความเจ็บ ความตาย เป็นธรรมดาของชีวิต ไม่มีใครหนีพ้น ยิ่งดิ้นรน ยิ่งเชือกมัดแน่น ยิ่งนิ่งสงบ ปมชีวิตยิ่งคลายออกง่าย ความมืดไล่ความมืดไม่ได้ ความสว่างเท่านั้นที่ทำได้ รู้สึกตัวเดี๋ยวนี้ ขยับมือ ขยับเท้า ดึงจิตกลับมาอยู่กับเนื้อกับตัว หายใจเข้ายาวๆ รู้ หายใจออกยาวๆ รู้ นี่คือที่พักพิงที่ปลอดภัยที่สุด ความคิดไม่ใช่เรา เราเป็นเพียงผู้ดูความคิด อย่ากระโดดลงไปเล่นในความคิด อดีตจบไปแล้ว อนาคตยังไม่มา อยู่กับลมหายใจนี้ นี่คือความจริงเดียวที่มี ทำทีละอย่าง โฟกัสทีละเรื่อง ใจจะไม่ฟุ้งซ่านและมีพลัง ความเงียบคือเสียงที่ดังที่สุด ฟังเสียงความเงียบในใจแล้วจะพบความสงบ อย่าเชื่อความคิดตัวเองทุกอย่าง บางทีมันก็โกหกหลอกลวงให้เราทุกข์ รู้ทันอารมณ์ โกรธก็รู้ เศร้าก็รู้ แค่รู้แล้วมันจะดับไปเอง ความสุขง่ายๆ เกิดขึ้นได้ทันที แค่ยิ้มให้กับตัวเองและคนรอบข้าง ใจที่ฝึกดีแล้วนำความสุขมาให้ เหมือนม้าที่ฝึกดีแล้วพากลับบ้านถูกทาง มองทุกคนเป็นเพื่อนร่วมทุกข์ เกิด แก่ เจ็บ ตาย น่าสงสารเหมือนกันหมด แผ่เมตตาให้ศัตรู คือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่เหนือความเกลียดชัง ปิดตานอก เปิดตาใน มองเห็นความดีในใจตนเองและผู้อื่น อะไรที่หนักก็วางลง อะไรที่เหนื่อยก็พักก่อน อย่าฝืนจนใจขาด น้ำขุ่นถ้าทิ้งไว้นิ่งๆ ตะกอนจะนอนก้น ใจที่วุ่นวายถ้านิ่งๆ ก็จะใสเอง ดอกบัวเกิดจากโคลนตม แต่ไม่เปื้อนโคลน ใจเราอยู่กับโลกแต่ไม่ต้องเปื้อนทุกข์ ความกตัญญูเป็นเครื่องหมายของคนดี ระลึกถึงพ่อแม่ ครูอาจารย์ ใจจะสูงขึ้น อย่าตัดสินใครจากภายนอก เราไม่รู้ว่าเขาผ่านพายุอะไรมาบ้าง การให้คือการได้รับ ยิ่งให้ความสุขคนอื่น ความสุขยิ่งย้อนกลับมาหาเรา อิสรภาพที่แท้จริงคืออิสรภาพจากความอยากได้ อยากมี อยากเป็น ทุกสรรพสิ่งในโลกล้วนเกิดขึ้น ตั้งอยู่และดับไปเป็นธรรมดา อดีตผ่านไปแล้วแก้ไขไม่ได้ จงทำปัจจุบันให้ดีที่สุด ความทุกข์ไม่ได้เกิดจากสิ่งที่มากระทบ แต่เกิดจากใจที่เข้าไปยึดถือ อย่าแบกโลกทั้งใบไว้บนบ่า เพราะร่างกายและจิตใจต้องการการพักผ่อน ความโกรธเปรียบเหมือนไฟ ยิ่งกำไว้ มือเรานั่นแหละที่จะพองไหม้ การให้อภัยผู้อื่น คือการปลดปล่อยพันธนาการออกจากใจเราเอง ไม่มีใครได้ดั่งใจเราทุกอย่าง แม้แต่ร่างกายของเราเองก็บังคับไม่ได้ คำพูดแย่ๆของคนอื่นทำร้ายเราไม่ได้ หากเราไม่เก็บมาแทงใจตัวเอง ความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ข้างนอก แต่อยู่ที่ความสงบเย็นข้างใน ปัญหาที่เข้ามาคือบททดสอบปัญญา ไม่ได้เข้ามาเพื่อทำลายเรา ยิ่งอยากได้มากยิ่งร้อนรน ยิ่งรู้จักพอยิ่งเย็นสบาย ชีวิตสั้นเกินกว่าจะเสียเวลาไปกับความเกลียดชังและการอาฆาต ความผิดพลาดในวันนี้คือครูผู้สอนบทเรียนล้ำค่าในวันพรุ่งนี้ อย่าตีตนไปก่อนไข้ อย่ากังวลกับสิ่งที่ยังไม่มาถึง รอยยิ้มและการพูดดีคือการทำบุญที่ง่ายที่สุด ทำได้ทันทีไม่ต้องใช้เงิน ใครทำไม่ดีกับเราเป็นกรรมของเขา เราไม่โกรธตอบเป็นความดีของเรา แข่งบุญวาสนาอาจจะยาก แต่แข่งกันทำความดีทำได้ทุกคน ความดีที่ทำไว้แม้ไม่มีใครเห็น แต่มันสว่างไสวในใจผู้ทำเสมอ อย่าเอาความสุขของเราไปฝากไว้ที่เท้าหรือคำพูดของคนอื่น จงพอใจในสิ่งที่มี ยินดีในสิ่งที่ได้ แล้วใจจะเป็นสุข วันที่แย่ที่สุดมีเวลาแค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็เป็นวันใหม่รออยู่ รักษาศีลให้บริสุทธิ์ แล้วศีลจะตามรักษาเราให้ปลอดภัย ลมหายใจเข้าออกคือเพื่อนตายที่จะอยู่กับเราจนวินาทีสุดท้าย มองโลกในแง่ดี ชีวิตจะมีทางออก มองโลกในแง่ร้ายจะเจอแต่ทางตัน การชนะใจตนเองคือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่กว่าชนะกองทัพนับหมื่น ความเงียบคือคำตอบที่ดีที่สุดสำหรับคนที่ไม่พร้อมจะฟังเหตุผล ลดความคาดหวังลง ความผิดหวังก็จะน้อยลงตามไปด้วย ทำหน้าที่ของวันนี้ให้ดีที่สุด แล้วปล่อยวางผลลัพธ์ที่จะตามมา ขยะในมือทิ้งลงถัง ขยะในใจทิ้งลงที่ความว่างเปล่า ทองคำอยู่ที่ไหนก็มีค่า คนดีอยู่ที่ไหนก็ตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้ ความกตัญญูรู้คุณเป็นเครื่องหมายของคนดี ไฟไหม้บ้านยังไม่ร้อนเท่าไฟริษยาที่เผาไหม้ใจตนเอง อย่าตัดสินคนอื่นเร็วเกินไป เพราะเราไม่รู้ว่าเขาผ่านอะไรมาบ้าง ความตายเป็นเงาตามตัว จงใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท ทรัพย์สินเงินทองตายไปเอาไปไม่ได้ เอาไปได้แต่บุญกับบาป อยู่กับปัจจุบันขณะคือการเคารพเวลาที่มีค่าที่สุด เมตตาธรรมค้ำจุนโลกและค้ำจุนใจเราให้ร่มเย็น รู้จักปิดหู ปิดตา ปิดปากบ้างในบางเรื่อง เพื่อรักษาใจให้สงบ จิตที่ฝึกดีแล้วนำความสุขมาให้ ความมืดไล่ความมืดไม่ได้ ความสว่างเท่านั้นที่ทำได้ จงเป็นผู้ให้มากกว่าจ้องเป็นผู้ขอ ร่างกายนี้ไม่ใช่ตัวตนของเรา เป็นเพียงธาตุสี่มาประชุมกันชั่วคราว สรรเสริญและนินทาเป็นของคู่โลก อย่าหวั่นไหวไปกับมัน ความอดทนคือเครื่องประดับของนักปราชญ์ ก่อนนอนทุกคืนจงขอบคุณร่างกายที่พาเราสู้มาทั้งวัน การแผ่เมตตาให้ศัตรูคือการตัดโซ่ตรวงแห่งความพยาบาท หลับตาลงอย่างผู้ปล่อยวาง ตื่นขึ้นมาอย่างผู้มีพลัง ความสุขไม่ได้เกิดจากการมีมาก แต่เกิดจากการปล่อยวางได้มาก ที่สุดแล้วไม่มีอะไรเลยที่เป็นของเราจริงๆ แม้แต่ลมหายใจนี้ จงทำวันนี้ให้ดี ราวกับว่ามันเป็นวันสุดท้ายของชีวิต ไม่มีอะไรเป็นของเราสักอย่าง สมมุติว่าเป็นของเราชั่วคราวแล้วก็จากกัน ทิ้งขยะในใจทิ้งลงถังแห่งความว่างเปล่าก่อนที่จะเข้านอน ขอบคุณร่างกาย ขอบคุณลมหายใจ ขอบคุณทุกสรรพสิ่งที่เกื้อกูลชีวิต ศีลธรรมจะคุ้มครองผู้ประพฤติธรรม ธรรมะย่อมรักษาผู้ปฏิบัติ วางความดีใจ วางความเสียใจ ให้เหลือแต่ใจที่อุเบกขา นาทีความสุขสูงสุดคือความสงบ นัตถิสันติปรังสุขัง ชีวิตนี้เหมือนละคร เล่นให้สมบทบาท แต่จบรอบแล้วต้องถอดหน้ากากวางลง ให้อภัยตัวเอง บอกรักตัวเอง โอบกอดตัวเองด้วยความเมตตา หายใจเข้า พุทธ หายใจออก โธ ส่งจิตสู่ความว่าง ว่าง ใช้เวลานาทีสุดท้ายนี้อยู่กับความว่างเปล่า ปราศจากความคิดปรุงแต่งใดๆ หายใจเข้า รับพลังงานบริสุทธิ์ หายใจออกทิ้งความเหมื่อยล้าออกไปให้หมด ปล่อยความรู้สึกให้ดิ่งลึกลงสู่ความสงบ เหมือนหินจมลงสู่มหาสมุทร บริกรรมคำว่าพุทโธเบาๆตามลมหายใจจนกว่าจะหลับไป รางวัลของชีวิตในวันนี้คือความสงบในขณะนี้ ขอบคุณร่างกาย ขอบคุณจิตใจ พักผ่อนเถิดคนดี พรุ่งนี้คือวันใหม่ที่สดใสรออยู่